อืมใส่ถุงมือคืออยู่ มันจะออกมันจะออกชื่ออยู่คันใส่ถุงมือ
แนวแนวแนว ขาแนวปิดดัง
อ๋อคือคือหมอมาอยู่
โอ้
ได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์อย่างดีตัวนี้
อืม ทีมงานมาตรฐาน
ไอ เอส โอ
อะไรอะไรผมจับได้อยู่
สองแปดห้า
ผสมอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เอา
เอาพวกตัวนั้น
ป้องกี่ไหม
โอ้ยแจ็คเลยนะ
บีคาโน่
ดีคาโน่ครับ
ขวด
บีคาโน่
กี่ขวด
หนึ่งขวด
หนึ่งขวดครับ
บาการอนกี่ขวด
บาคารอน
ห้าขวดครับผม
ไซทอนกี่ขวด
ห้าขวดครับ
น้ำกี่ลิตร
หนึ่งพันลิตรครับ
ไปกี่ไร่
กี่ไร่
สิบไร่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปดูผลงานนะครับ
ยกมือยกโปอยู่นะ
เล็กแจ๋ว
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่เดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่
แจ๋ว ไม่หายไปนี่ละ
ฮะ
หายไปนี่ละเก็บไว้นี่ละ
เออ ถอยมา กางแขน
ลองลอง
เปิดหัวฉีด เปิดวาล์วไปเปิดวาล์ว
นี่มันเขาพี่เนี่ย
ถอยถอยก็ได้เปิดวาล์วเลย
สองสอง สองก็คิดสิ
นี่แหละอ้อยใหญ่แล้ว
เออสองพอดี มันเลยสี่ห้อง
แน่นพอดี
แค่นี้พอดี มาสุดอยู่ได้ไหม
ถอยมาสุดเลย อื
เปิดปั๊บเล่นปั๊บเนี่ย
ม เปิดเลย เปิดสามเลยบ่
ครับ
เนี่ย เอาลงอีกหน่อยวะ
ซ้ำนี่พอดี ไปซ้ำนี่ละ ไปซ้ำนี่เด้อ มันเข่าล่องพอดี
เออเนี่ยพอดีตรงนี้ นี่เขาลองที่ เนี่ย ผมไม่ของอีกแล้ว
แน่น หนึ่งเข่าสามหนึ่งเข่าสาม เป็นไงครับ ถ้าทำเร็วกว่านี้จะดีไหมเฮ้ยเลย
อ้อยมันยังงามแล้ว
ฮะ เราไม่มีรถน้อยครับ เราก็เลยต้องจำใจนะครับ รถ
รถพออยู่
อืมเราอยู่ค่อยเปลี่ยน
กลางก็บอก อืมเออ มันตันว่า เดี๋ยว จะระเบียบไหม
จัดระเบียบไหม อ้าว แปลงนี้ใช้อะไรครับ
อันนี้ใช้รถฉีด
ใช้รถฉีด ผสมยาอะไร
แก้ว <laughs> ผสมในพันลิตร บีคาโน่หนึ่งขวด บาการอนห้าขวด แล้วก็ไซทอนห้าขวด
ทำไมครับ
เพราะ ทำไม ฉีด
ทำไมถึงผสมเยอะแท้
ฆ่าหญ้าเพราะว่ามันอัตราส่วนมันได้งั้นครับ สองร้อยลิตร นี่มันห้ามันห้าส่วนเนาะหนึ่งพันลิตรต้องห้าส่วน
เคยใช้ป่ะครับ
แต่ก่อนใช้คนขีดนะ
ต่างกันไหมครับ ใช้คนกับใช้รถนี่
ตาย <laughs> ปริมาณงานลดได้เยอะ
ต่างยังไงครับ อ๋อ ปริมาณงานลดได้เยอะกว่า
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน การคำนวณยาแม่น
แม่น
โอเค
ประสิทธิภาพ ที่ขีดเสมอ
แปลงนี้แปลงนี้อยู่ไหนครับเนี่ย
กันออก อยู่ตะโกน้อยครับตำบลบัวทอง
บ้านตะโกน้อย
บ้านอำเภอเมืองบุรีรัมย์
เดี๋ยวค่อยมาติดตามในคลิปสอง
ครับผม
ครับผม
เยี่ยม
นะครับเราจะทำรอนะครับเราจะไม่รอทำ ทำก่อนมีสิทธิ์ก่อน ปิดแปลงก่อน นอนรอ รอตัด ฝากไว้ด้วยนะครับบีคาโน่ บาการอนไซทอนนะครับ กรณีนี้คือหลังจากที่ฝนตกแล้ว นะครับไม่ได้ฉีด บีคาโน่กับโบนิต้าไว้ นะครับ จำเป็นต้องเอามาตัวนี้เพื่อปิดแปลง นะครับแล้วก็ เห็นชัดๆก็คือต้นทุน ในการจัดการนะครับต้องแข่งกับเวลาถ้าฝนมาก็ จะลำบากนะครับแต่ว่าถ้าเราทำรอ ทีนี้เราก็ถือว่าเตรียมการไว้หมดแล้วครับก็ หาอย่างอื่น ที่ทำให้อ้อย ได้ผลผลิตสูงนะครับ หัวใจการทำอ้อยนะครับหรือเกษตรก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ตัวไหนที่สามารถลดต้นทุนได้ นะครับ เราก็ต้องรีบจัดการนะครับ